สวัสดีครับ แต้มนี้มาชมกินสามจระเข้นะครับ เป็นการเดินแต้มอีปุ้มพบกับทางด้านแต้มจระเข้ฟาดหาง วิดีโอชุดนี้บันทึกย้อนหลังจากการที่ไลฟ์สดจบไปแล้ว พอดีมีแต้มสวยๆก็เลยนำมาให้ชมย้อนหลังนะครับ ฝั่งหงายคือตอยเขาเรียกว่าจระเข้ฟาดหางนะครับ ฝั่งหงาย ฝั่งคว่ำคืออีปุ้ม จังหวะนี้ทิ้งร่มไปเข้าฮอต คู่แข่งก็กินสลับกันนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้ก็เป็นตามกลยุทธ์ในการรับมือกับแต้มจระเข้นะครับ เราจะกินเราจะฆ่าฮอตเขาหนี เรามาตรงนี้เข้าไปจับนี่เราให้กินสองฟรีๆก่อน เสร็จแล้วเราก็ต่อสามหักศอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็ไล่บี้จับให้เป็นทรงสามเหลี่ยม เพื่อที่จะยึดแนวไม่ให้คู่แข่งข้ามเส้นได้นะครับ นี่แหละครับ ต่อไปลงมายึดไว้ลงมาล็อกชนะเลยครับผม ขอบคุณครับ